ความเดิมตอนที่แล้ว
You were broken,
ในค่ำคืนที่เธอควรจะเฉลิมฉลองกับความสำเร็จในงาน
he was calm. I stepped in just to keep you warm.
พิมพ์ชนก กลับพบสายตาของชาย แปลกหน้า
You cried your tears,
ที่ไม่ใช่แขกคนสำคัญ แต่เป็น
I held them all.
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
Deep inside, I knew fall.
แต่สายตาของเขากลับมองลึกลงไปถึงส่วนที่
Now he's
เธอไม่อยากให้ใครเห็น
and you're unsure,
และเมื่อเธอเปิดประตูห้องให้เขาในคืนนั้น
but your heart's not mine anymore.
เธอไม่รู้เลยว่า
I see it in the way you speak his name.
กำลัง เปิดประตูหัวใจ ให้ กับใครบางคนที่อันตรายกว่าที่คิด คุณชื่ออะไร พิมพ์ชนกถามหลังจากยื่นแก้วไวน์ให้เขา คิริน เขาพูดสั้นๆ ด้วยน้ำเสียงต่ำทุ้มและเงียบไป ดวงตาของเขาไล่มองห้องของเธออย่างเงียบๆ ไม่มีความก้าวร้าว แต่มีพลังบางอย่างที่น่าหวาดหวั่น ผมไม่เคยมาดื่มไวน์กับใครแบบนี้ แล้วตอนนี้รู้สึกผิดหรือเปล่า เปล่า แค่รู้ว่ามันจะไม่จบแค่ไวน์แก้วเดียว เธอหัวเราะเบาๆอย่างไม่รู้ตัว ผู้ชายคนนี้ไม่พูดเยอะ แต่ทุกคำที่พูดเหมือนแทงลึกลงในจิตใจ เธอถามเขาว่าทำไมถึงมาทำงานแบบนี้ รูปลักษณ์ การพูดจาและบุคลิกของเขาไม่เหมือนพนักงานทั่วไปเลย เขานิ่งไปนานก่อนตอบว่า เพราะผมต้องการหลบอะไรบางอย่าง และงานนี้ไม่มีใครสนใจจะถามคำถาม แต่ฉันถาม และนั่นแหละ อันตราย พิมพ์ชนกเริ่มรู้ว่า เบื้องหลังสายตานิ่งเฉยนั้น คือความเจ็บปวดบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เขาไม่ใช่แค่คนแปลกหน้า แต่เขาเป็นคนที่กำลังวิ่งหนีอดีตบางอย่าง คิรินยื่นมือมาสัมผัสไรผมที่ตกลงบนแก้มเธอ มือของเขาอบอุ่นแต่มั่นคง เธอไม่ขยับหนี สายตาของเขาสะกดเธอไว้ราวกับเธอเป็นคนเดียวในโลก คุณไม่ควรเปิดประตูให้คนแบบผม แล้วทำไมฉันถึงรู้สึกว่าฉันปลอดภัยไม่อยู่ใกล้คุณ ไม่มีคำตอบ เขาโน้มหน้าเข้ามา แต่ไม่แตะริมฝีปาก เขาแค่กระซิบข้างหูว่า คืนนี้ผมจะไม่ทำอะไรคุณ แต่อย่าคาดหวังแบบนั้นอีกในครั้งหน้า และเขาก็ลุกเดินออกจากห้องเธอไปเงียบๆ ปล่อยให้เธอนั่งนิ่ง พร้อมหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ในคืนนั้นไม่มีการแตะต้อง แต่กลับมีไฟบางอย่างถูกจุดขึ้นระหว่างเขาและเธอ มันเป็นความรู้สึกลึกซึ้งที่อันตราย เพราะเมื่อหัวใจเผลอเปิดรับใครบางคนที่ปิดตาย ผลลัพธ์อาจไม่ใช่แค่รัก แต่อาจหมายถึงหลง ในตอนหน้า
You were broken, he was gone.
เมื่อคิรินกลับเข้ามาในชีวิตของเธออีกครั้ง
I stepped in just to keep you warm.
เขาไม่เพียงแต่เข้า มาในห้องเธอเท่านั้น แต่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของเธออย่างเต็มตัว
You cried your tears, I held them all.
และการเผชิญหน้ากับอดีตของทั้งสองกำลังจะเริ่มต้นพร้อมฉากเร่าร้อน
Deep inside, I knew now he's back and you're unsure, but your heart's not mine anymore.
ที่จะเปลี่ยนโลกของ เธอไปตลอดกาล
I see it in the way you speak his name, and I know I'm not the same. I was the one in between, not your love, not your dream, just a shadow when your light was.